สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพรจะมาสอนจินตคณิตต่อนะคะ ขั้นแรกเลยเด็กๆมา นับ1 ถึง 20ของคุณครูนะคะ หรือใครนับได้มากกว่า 20 บ้างแล้วคะ ลองดูนะ หรือจะเอา1 ถึง 50 ดี เอาไหมคะ1 ถึง 50 นะคะ วันนี้ ขั้นตอนแรกเลยเราต้องทำยังไงคะ เตรียม ไม่ใช่ เราต้องนั่งตัวตรงก่อนเอาใหม่ นั่งตัว ตรง เตรียม เซต0 1 2 3เอา1 ถึง 50เลยนะคะเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50วันนี้เอาแค่1 ถึง 50ก่อนนะคะ แต่ถ้าใครจะนับได้มากกว่านี้ก็ เอาเลยนะคะ แสดงว่าเด็กๆเยี่ยมมากเก่งมากค่ะ ทีนี้ครูจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัดในใบงาน ใบงานตัวนี้ ดูนะคะ แป๊บนึง ดูในใบงานนะคะ ให้เด็กๆเติมตัวเลขในวงกลมนี้นะคะ เด็กๆดูเขาดูนิ้ว ภาพแรกเลย มีนิ้วหัวแม่มือ ออกมาอีกหนึ่งออกมาอีกหนึ่งออกมาอีกหนึ่ง วงกลมอันแรกนี้เท่าไหร่คะเด็กๆ ตอบเท่าไหร่คะ ตอบได้ไหมคะอันแรกนี้ก็คืออันแรกนี้มีค่าเท่ากับ8ใช่ไหมคะเด็กๆทำได้ไหมคะ ต่อไปภาพที่สองหัวแม่มืออันหนึ่งแล้วนิ้วอีกอันหนึ่ง รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ ได้6นะคะ ส่วนภาพอื่นๆเนี้ยเด็กๆดูนิ้วตามภาพเลยนะคะแล้วเด็กก็เติมนะคะภาพนี้ออกมา1ออกมาอีก1ก็คือ2ต่อไปภาพต่อไป ออกมา1 2 3 4เท่าไหร่คะ4เยี่ยมมากภาพต่อไปออกมาทุกนิ้วเลยทุกนิ้วเลยนี่ก็คือเท่าไหร่คะ เด็กๆ เขียนลงในวงกลมเลยนะคะ ภาพต่อไปกำมือแล้วหัวแม่มือออกมาเดี๋ยวหัวแม่มือนี้มีค่าเท่ากับ เติมนะคะเด็กๆทำให้ครบหมดทุกภาพเลยเข้าใจไหมคะ ต่อไป มาดูแบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะเด็กๆรอแป๊บหนึ่ง มาดูแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะอ้าวไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มาดูแบบฝึกหัดหน้านี้นะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้ เป็นการบวกเลข การบวกลบเลข โดยใช้มือขวาที่เป็นหลักหน่วยโดยใช้มือขวา เป็นโจทย์ในแนวตั้งการบวกลบเลขไม่มีตัวทด เลขหลักเดียวเลขหลักเดียวก็คือหลักหน่วยนั่นเอง เราใช้มือขวาใช่ไหมคะ มาดูข้อแรกเลยข้อนี้นะคะ ทำพร้อมกันกับครูพรเลยนะคะ ถ้าครูพรอ่านโจทย์เด็กๆพูดตามนะคะ นั่งตัวตรง เตรียมเซต0 1 2 3ข้อ1นะคะเด็กๆพูดตามด้วยนะคะบวก2บวก5บวกอีก2เซตเท่าไหร่คะเด็กๆเท่าไหร่คะนี่5แล้วใช่ไหมคะ6 7 8 9เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบเท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบว่า9ข้อต่อไป มาดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปบวก3เด็กๆทำนิ้วมือด้วยนะคะบวกอีก5บวก3บวกอีก5 5ก็คือหัวแม่มือนี่เองบวกอีก1เหลือ1พอดีออกมาเซตเท่าไหร่คะ ได้ไหมคะเด็กๆเขียนลงไปนะคะ เขียนตัวเลขทำไมขยับละเอาใหม่เอาใหม่ มาแล้ว คำตอบก็คือเท่าไหร่คะ9ต่อไปข้อที่3นะคะ บวก2บวกอีก2บวกอีก5เซต เท่าไหร่คะ9 9ใช่ไหมคะ9เด็กๆก็เขียนเลข9ลงไปนะคะ9ข้อเมื่อกี้เราก็ได้9ใช่ไหมคะ ต่อไป เดี๋ยวครูย้ายอันนี้ก่อนมันบังนะคะ ต่อไปข้อที่4บวก1บวกอีก3ออกมาอีก3ค่ะ1 2 3บวกสุดท้ายคือบวก5 5ก็คือหัวแม่มือเรานั่นเองบวกอีก5เด็กๆนับดูรวมกันเซตเท่าไหร่คะ9คำตอบก็คือ9นะคะ ต่อไปข้อที่5บวก5บวก5นิ้วไหนเอ่ยนิ้ว5บวก5บวกอีก2ออกมา1 2บวกอีกเท่าไหร่คะบวกอีก1บวก5บวก2บวกอีก1 5 6 7แล้วก็8ข้อนี้8นะคะ ข้อต่อไป บวก5บวกอีก1บวกอีก3เซต เท่าไหร่คะ9ข้อต่อไป เด็กๆพูดตามแล้วก็ชูนิ้วให้ทันนะคะบวก3บวก1บวก5เท่าไหร่คะเซต9อีกแล้ว บวก4บวก5มีลบมาแล้วนะคะลบ1การลบเราจะต้องหักจากด้านล่างใช่ไหมคะลบ1หักเข้าไป1เหลือเท่าไหร่คะเซต5 6 7แล้วก็เซต8นะคะ ต่อไปบวก3ลบ2หักออกไปทีละ1 1 2ลบ2บวก5เอา5ออกมาบวก5เซต6เด็กๆได้คำตอบเหมือนครูพรไหมคะ ข้อสุดท้ายของช่องนี้บวก5บวก4 ลบ2หักออกไป1 2เซต เท่าไหร่คะ5 6แล้วก็7คำตอบคือ7ทีนี้มาดูช่องที่2ช่องที่2นี้คุณครูจะไม่เขียนแล้วนะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลขเองนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์แล้วเด็กๆก็ทำพร้อมกับครูพรนะคะ มาดูช่องแถวที่2ข้อที่1บวก6บวก1ลบ2 1 2เซต เท่าไหร่คะ เซต5เขียนเลข5ลงไปนะคะ ข้อที่2บวก3บวก6เลข6มีอะไรกับอะไรคะ เลข6ก็คือมี5กับ1ลบ ตัวเลขสุดท้ายลบออก4 1 2 3 4เซต หัวแม่มือนี้เด็กต้องจำให้ได้นะคะหัวแม่มือนี้ก็คือ5เขียนเลข5ลงไปนะคะต่อไปข้อที่3บวก5บวก3ลบ2 1 2เซต เท่าไหร่คะ6ค่ะ ต่อไปข้อที่5บวก4ลบ2 1 2บวกอีก6บวกอีก6 5แล้วก็1คือ6เซต เท่าไหร่คะ เด็กๆนับนิ้วดู ครูพรได้คำตอบแล้วนะ ต่อไปข้อที่6ต่อไปข้อที่6ใช่ไหมคะ บวก3คุณครูทำข้อเดิมหรือเปล่าเนี่ยบวก3ลบ1บวกอีก6 6ก็คือ5กับ1อ๋อครูพรทำซ้ำคำตอบเซตเท่าไหร่คะ8ค่ะต่อไปข้อที่7บวก4ลบออก2 1 2บวก7 7ก็คือมีหัวแม่มือ5แล้วใช่ไหมคะออกมา5แล้วก็6 7เซต9ค่ะ ต่อไปข้อที่8บวก7 5 6 7บวก7ลบออก2 1 2บวก4บวก4 1 2 3 4เซต เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ9ค่ะ ต่อไปข้อที่9 บวก9ไม่ใช่ข้อที่9บวก7 5 6 7บวก7ลบ6 6ก็มีอะไรกับอะไรคะ6มี5กับ1ลบ6บวกเพิ่มอีกบวก5เซต เท่าไหร่คะ6ค่ะ ต่อไปข้อ10นะคะ บวก8 8มีเลข5 6 7 8อันนี้คือ8ไม่ใช่ ใช่แล้วค่ะบวก8ลบออก3 1 2 3ลบออก3บวกตัวสุดท้ายบวกเพิ่มเท่าไหร่คะบวกเพิ่ม4เซต เสร็จหรือยังคะเด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมคะเอามาดูแถวสุดท้ายข้อที่1ข้อที่1นะคะ บวก9บวก9ลบ4 1 2 3 4บวกอีก2เอาออกจากข้างบนนะคะการบวก1 2เซต เท่าไหร่คะ7ค่ะต่อไปข้อ2ข้อ2นะคะทันไหมคะ บวก9ลบ6 6ก็มี5กับ5กับ1ตอนนี้เหลือ3นะคะบวกเพิ่มอีก6บวกเพิ่ม6คือเอา5เอา1ออกมาเซต9ต่อไปข้อ3บวก9ลบ7 7มีอะไรกับอะไรคะ7มี5กับ2 1 2ตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะเหลือ2บวก6 6ก็คือมี5กับ1เซต เท่าไหร่คะ8ค่ะ ต่อไปข้อที่4บวก9ลบออก8 8มี5กับ3ลบออก8 5 6 7 8ตอนนี้คือเหลือ1ใช่ไหมคะบวก7 7มี5กับ2 1 2เซตเท่าไหร่คะ8ต่อไปข้อ5บวก9ลบ6 6ก็คือมี5กับ1บวกอีก5เอา5ออกมาคืนค่ะ บวก5 5มาคืนค่ะเซต8ค่ะต่อไปข้อที่ 7บวก7 5 6 7ลบ5หัก5เอาไว้หัก5ออกไป บวกอีก2เอาออกมาอีก2นิ้ว1 2เซต4ค่ะ ทันไหมคะ ต่อไปข้อที่8บวก7ลบ7บวก7เมื่อกี้บวก7ใช่ไหมลบ7ก็คือหักออกหมดเลยบวก9 9ก็คือนิ้วเราทั้งหมดเลยเซต9ต่อไปข้อ9บวก8 5 6 7 8อันนี้คือบวก8ลบ5หักหัวแม่มือเอาไว้ ลบ5แล้วนะคะบวก6 6ก็คือมี5กับ1เซต9ข้อสุดท้ายนะคะ บวก8 5 6 7 8ลบ6 6ก็คือมี5กับ1บวก5บวก5นะคะ5ออกมาเซตเท่าไหร่คะ7เด็กๆค่อยๆฝึกค่อยๆทำไปช้าๆนะคะ พอเด็กๆทำพร้อมครูพรเสร็จแล้วเด็กๆก็ทำใหม่อีกครั้งก็ได้นะคะ วันนี้ครูพรพอแค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบายดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะรักษาสุขภาพด้วยนะคะครูพรคิดถึงเด็กๆทุกคนเลยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ